เอาเวลาแล้วเวลาจะหลับจะนอนได้กราบพระหรือเปล่าล่ะ
ค่ะค่ะ
กราบ หรือว่าไปกราบแต่หมอนเนี่ย
อ๋อก็ ส่วนใหญ่ก็สวดมนต์นะคะตอนเด็กๆอาจจะกราบหมอนไปบ้างโตขึ้นก็เริ่มสวดได้แล้วค่ะ
แล้ว เวลากราบเลยกราบตูมลงหมอน นั่นได้เรียกว่ากราบหมอนถ้ากราบพระกราบซะก่อนแล้วค่อยนอน
ก็
นั่น
ปัจจุบันนี้ก็ได้สวดมนต์ก่อนนอนเกือบทุกคืนค่ะ
ต้องกราบพระซะก่อน ไหว้พระเปล่าล่ะ
ไหว้
ต้องไหว้สิไหว้พระซะก่อน ไหว้พระอรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนได้ที่เท่าที่เราได้แล้วก็จากนั้นให้เหมาะสมจริงๆก็ควรจะได้นั่งภาวนาสัก5 นาทีก็ยังดีเราภาวนาไปภาวนาไปมันสงบนะเวลาสงบนี่โอ้ยมันกระจ่างแจ้งไปหมดเลย ไม่มีอะไรจะสว่างยิ่งกว่าใจ พระอาทิตย์ร้อยดวงสู้ใจที่สว่างด้วยธรรมไม่ได้
นี่ก็ได้ภาวนาบ่อยขึ้นนะคะ
เราอยู่ที่ไหนได้ทั้งนั้นภาวนาได้ภาวนาพุทโธพุทโธเราให้มีสติจับอยู่กับพุทโธพุทโธสติควบคุมใจไม่คิดว่าแวกความใจไปทางอื่นแล้วจิตนี้จะสงบพอจิตสงบแล้วก็เย็นไปเลย จำมานะ ดีละ